คะจะมาแกล้งโบ๊ทก็เลยจะแกล้งเอาเมต้าไปซ่อนนะคะ
เมต้าไปไหน
อยู่หลังบ้านหรือเปล่าไปดูดิ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคนเดียวเลย
อะไรวะ
เจอเมต้า
เบสนะคะจะมาแกล้งโบ๊ทก็เลยจะแกล้งเอาเมต้าไปซ่อนนะคะ
เมต้าไปไหน
อยู่หลังบ้านหรือเปล่าไปดูดิ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคนเดียวเลย
อะไรวะ
เจอเมต้า
เบสนะคะจะมาแกล้งโบ๊ทก็เลยจะแกล้งเอาเมต้าไปซ่อนนะคะ
เมต้าไปไหน
อยู่หลังบ้านหรือเปล่าไปดูดิ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคนเดียวเลย
อะไรวะ
เจอเมต้า
เบสนะคะจะมาแกล้งโบ๊ทก็เลยจะแกล้งเอาเมต้าไปซ่อนนะคะ
เมต้าไปไหน
อยู่หลังบ้านหรือเปล่าไปดูดิ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นคนเดียวเลย
อะไรวะ
เจอเมต้า
너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와.